อ่าต่อไปอ่ะสมการล็อกอ่ะสมการล็อกเนี่ยวิธีทำก็คือพยายามย้ายล็อกมาอยู่ฝั่งเดียวกันก่อน อันนี้ก็ย้ายมาลบได้เลย ก็จะเป็นล็อกสี่กำลัง x บวกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดฐานสามลบล็อกหนึ่งบวกสองกำลัง x บวกสองฐานสามน้อยกว่าสองอ่ะล็อกลบกันก็คือเอาตัวหลังมาหารกันนะ ก็จะเป็นล็อกสี่กำลัง x บวกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดส่วนหนึ่งบวกสองยกกำลัง x บวกสองฐานสามน้อยกว่าสองอ่ะถ้าเกิดฐานเป็นจำนวนเต็มย้ายขึ้นไปก็เครื่องหมายเดิม ไม่จำเป็นต้องสลับเครื่องหมาย ถ้าฐานไม่เป็นจำนวนเต็มย้ายขึ้นไปต้องสลับเครื่องหมายนะ ถ้าจะทำเร็วๆ ก็จะเป็นอ่าย้ายสามขึ้นไปดันสองเลยก็จะเป็นน้อยกว่าสามกำลังสองก็คือเก้าตัวนี้ก็ล็อกหายไปสี่กำลัง x บวกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดส่วนหนึ่งบวกสองกำลัง x บวกสองน้อยกว่าเก้าเนี่ยแล้วตัวล่างก็ย้ายขึ้นไปคูณได้เลย ก็จะได้สี่ยกกำลัง x บวกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดน้อยกว่าเก้าคูณกับหนึ่งบวกสองกำลัง x บวกสองก็จัดรูปหน่อยก็ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสองยกกำลัง สอง x บวกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตรงนี้ก็เก้าคูณกระจายไป ก็จะเป็นเก้าบวกกับ ตรงนี้ก็คือสองกำลัง x คูณสองกำลังสองก็คือสี่ เก้าคูณสี่ก็จะเป็นสามสิบหกคูณสองกำลัง x นะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันให้หมด แล้วเดี๋ยวก็แยกสองวงเล็บ แล้วสรุปคำตอบก็เสร็จละ ก็สองกำลัง สอง x ลบสามสิบหกคูณสองกำลัง x บวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดน้อยกว่าศูนย์อ่ะทีเนี้ยถ้าบางคนมองตรงนี้ไม่ค่อยคล่องก็อาจจะมองสองกำลัง x เป็นตัวแปรใหม่ก็ได้มองเป็น a ก็ได้ แล้วพอมาเขียนเนี่ย ตัวนี้มันก็คือสองกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองเห็นไหมมันก็คือ a กำลังสอง สองกำลัง x ก็คือมองเป็น a ถ้าตั้งสมการใหม่ก็จะเป็น a กำลังสองลบสามสิบหก a บวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดน้อยกว่าศูนย์ถ้ามองไม่ออกก็พยายามมองอย่างนี้นะ แล้วก็แยกสองวงเล็บธรรมดา ก็จะเป็นสามสิบสองกับสี่นะ ก็ได้สามสิบหก ก็สองกำลัง x ลบสามสิบสองคูณกับสองกำลัง x ลบสี่น้อยกว่าศูนย์ก็จุดวิกฤตมีสองจุดคือจุดที่เป็นสี่กับสามสิบสองอ่าเส้นจำนวน ก็เป็นสี่กับสามสิบสองอืมแต่ทีนี้ตรงนี้มันคือกรณีทำอันนี้นะสองกำลัง x เท่ากับสี่หมายความว่า x ก็คือสอง สองกำลัง x เท่ากับสามสิบสอง x ก็คือห้าอ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ช่วงคำตอบของข้อนี้เนี่ย x ก็คือเป็นสมาชิกของ สองถึงห้า พอมาดูจาก ช้อย สองถึงห้า อันนี้ หยุดแค่ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อแรกก็ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ไม่มีห้า อ่า โอเค ข้อนี้ เพราะว่าหนึ่งมันก็ น้อยกว่าสอง หกมันก็มากกว่าห้า แสดงว่าสอง อ่า ช่วงเปิด สองถึงห้า เนี่ย เป็นสับเซตของข้อสามนะ เสร็จแล้ว อ่า ข้อสี่ ข้อสี่ผิดเพราะว่ามัน มันเลยไปค่อนข้างไกล เสร็จแล้วสมาชิกไม่ครบ เพราะตรงนี้มันเลยไปถึงสองนะ ไอ้นี่มันเริ่มตั้งแต่สาม ช่วงเปิดสาม อันนี้เปิดหกเลย ไอ้ตรงนี้ไม่อยู่ในช่วงนี้เลยสักตัว โอเค